สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปิววันนี้เช่นเคยสำหรับวันนี้ปิวจะมาแนะนำมือถือที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาท สเปคแรง 6 แบรนด์ 7 รุ่นในปี 2020 ส่วนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าว่า 7 รุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เราไปติดตามชมกันเลย สำหรับรุ่นที่ 1 จะเป็น Samsung Galaxy A21 Samsung นำเสนอโทรศัพท์มือถือ 3 เลน ราคาเบาๆที่มีหน้าจอกว้าง 6.5 นิ้ว และใส่กล้อง ultra wide ให้การถ่ายภาพของคุณคมชัด ตัวเครื่องมาด้วยกัน 3 สีจะมีสีเขียว สีดำ และสีแดง เพื่อความโดดเด่น ถ้าอยากได้คุณภาพของ Samsung ในเลนส์ระดับ ultra wide ต้องเลือกรุ่น Samsung Galaxy A21 รุ่นที่ 2 Samsung Galaxy M11 โทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 5,000 บาท อีกรุ่นหนึ่งที่ Samsung นำเสนอในปี 2020 คือรุ่น M11 ด้วยเทคโนโลยีหน้าจอที่เรียกว่า Infinity O Display ให้มองหน้าจอภาพได้อย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิงหรือการเล่นเกม รวมถึงแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ที่ยืดอายุการใช้งานได้ทั้งวัน เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเทคโนโลยี Fast Charging ชาร์จเต็มไวอีกด้วย รุ่นที่ 3 Redmi Note 8 มือถือ2ซิมที่มาด้วยกล้อง ultra wide จัดเต็ม 4 ตัว กล้องหลังสูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซล ให้ความคมชัดละเอียด และ Depth Sensor เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือสเปคการถ่ายรูปภาพสูง พร้อมกับหน่วยประมวลผลเป็น 2.0 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งถือว่าเร็วเพียงพอต่อการใช้งานหลายแอปพลิเคชันพร้อมกัน รุ่นที่ 4 Realme 6i Realme แตกต่างจาก Redmi ตรงกล้องหลังที่ใช้เทคโนโลยี Ultra Wide Wide Angle ด้วยเลนส์มาโครอีก 1 ตัว และกล้องหน้ามีความละเอียดสูงถึง 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อยู่ได้ทั้งวันถือว่าเป็นมือถือที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทที่แบตทน รุ่นที่ 5 Oppo A12 โดดเด่นด้วยดีไซน์และ Fingerprint Sensor ที่ใช้ปลดล็อกจากฝาหลัง หรือจะใช้การจดจำด้วยใบหน้าช่วยการปลดล็อก เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว แม้ว่าจะมาเพียง2สีคือสีดำและสีน้ำเงิน แต่ก็ดูดีด้วยไม่ใช่น้อย ถ้าใครอยากใช้เล่นเกม อัพ ROM ไปรุ่น 64 ได้เลย รุ่นที่ 6 vivo Y15 2020 vivo รุ่นเล็กสเปคแรงที่รวมโปรโมชั่น ติดโปรกับค่ายสัญญาณโทรศัพท์ หาซื้อได้ในราคาไม่ถึง 2,000 บาท มีระบบตรวจสอบลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกเข้าสู่ตัวเครื่อง กับเคาะกรอบฝาหลังลายสวยสไตล์ vivo ด้วยสีดำและสีแดงเข้ม เรามากันรุ่นที่ 7 นะครับ เป็นของ Huawei Y7P Huawei ราคาไม่ถึง 5,000 บาท รุ่นนี้โดดเด่นด้วยสี Aurora Blue เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่ายมือถือจับไปเป็นเครื่องติดโปรค่าโทรทำให้ราคาไม่ถึง 2,000 บาท ใช้งานได้ 2 ซิมการ์ดและสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่ 512 กิกก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนะนำมือถือ 7 รุ่นที่สเปคแรงในปี 2020 ที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ 7 รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถไปหาข้อมูลได้นะครับว่ารุ่นนี้ มีสเปคขนาดนี้นะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆนะครับอยู่จะขึ้นไว้ให้ข้างๆแล้วกันว่ามีสเปคเป็นแบบไหนนะครับ ก็วิวขอฝากไว้นะครับสำหรับ YouTube ช่องเบาหวิว channel นะครับวิวก็ต้องขอฝากสำหรับใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe กับวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีข้างล่างนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปย้อนหลังนะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube เบาหวิว channel ติดตามหรือเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับวิวก็จะมีคลิปวิดีโอสนุกๆสำหรับใครที่ให้คลายเครียดนะครับ ก็ปิวขอฝากไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับปิวขอฝาก Facebook Fanpage นะครับปิวได้ทำ Facebook Fanpage แล้วนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามหรือกดถูกใจให้ปิวด้วยนะครับสำหรับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยปิวใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย